สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะคะ ประสบการณ์จ้า ประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรงเลย ผ่าน stream มาสองเดือนเนาะจ้ะเนาะสองเดือน ติดแดงไปสามครั้งจ้า ติดแดงไปสามครั้ง ครั้งแรกนะคะ ก็จะเป็นก็ก็จะเป็นสีแดง แต่ครั้งแรกน่ะ ลบคลิปไปเยอะมาก ประมาณสิบคลิป จังค่อยจังค่อยถูกคลิปที่คลิปที่มันผิดเด้อจ้าเด้อ ถ้าเราลบคลิปไม่ถูกบ่ถูกคลิปที่มันผิดแหม เราก็จะติดแดงอยู่นะคะ เออ แต่ส่วนตัวแม่กุหลาบเพราะว่าแม่กุหลาบบ่ฮู้ไงบ่ฮู้ว่าอันนี้คือผิด แล้วเราก็นั่งนิ่ง ลงคลิปไปมันเยอะเกินจ้ะ มันเยอะเกินไป แล้วเฮาเฮาถ้าเฮาฮู้ว่าเฮาผิดมื้อนี้แม่นบ่เราต้องดูเลย ถ้าวันนี้เราลงสามคลิป คือว่าลบคลิปนี้เฮาคิดว่าคลิปนี้สิผิดแม่นบ่เฮาก็ลบคลิปนี้ออก ลบคลิปนี้ออก แต่ว่ามันยังแดงอยู่เฮาก็ต้องไปลบอีกคลิปหนึ่งถ้าเกิดว่ามันมันมันหายแดงบ่บ่เกินสิบนาทีเลยจ้ะเด้อมันมันก็จะเป็นเขียวให้นั่นคือแสดงว่าเฮาลบคลิปที่ผิดออกแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่เฮาก็สิบ่ได้ลบเยอะไง เราต้องดูด้วยว่าเออสมมติว่ามันมันแดงมื้อนี้ก็แสดงว่ามื้อนี้ล่ะที่เฮาเฮ็ดผิด การที่เราลงคลิปสังเกตง่าย ๆ ไม่ต้องเกิน สิบ นาที เราต้องเข้าไปดูแดชบอร์ดด้วย ถ้ามันขึ้นแดงก็คือว่าคลิปนั้นผิด สังเกตง่ายๆ เราเราจะต้องเข้าไปดูก่อนนะคะ อันนี้ก็คือแนะนำมือใหม่เนาะจ้ะเนาะอันนี้คุณแม่กุหลาบกับมือใหม่คือกัน แต่ว่าประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะสอนให้เฮาฮู้ว่าเฮาต้องเฮาต้องสังเกตก่อน เวลาเฮาลงคลิปนี่เฮาต้องเข้าไปบูดูแดชบอร์ดเนาะจ้ะเนาะขอโทษนะคะเฮาต้องเข้าไปดูแดชบอร์ดถ้าสมมติว่าแดชบอร์ดขึ้นขึ้นสีแดง ให้คิดไว้เลยว่านั่นน่ะ อาจจะมีคำพูดคำพิมพ์ที่มันผิดเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ลบออกแล้วเฮาก็เฮ็ดใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณมากนะคะสำหรับการชมชมคลิป <laughs> แบ่งปันค่ะ ขอบคุณค่ะ